ถาม ดุลูกแล้วลูกมีปฏิกิริยาไม่ดีใส่จะทำอย่างไร ตั้งใจพูดอบรมลูกด้วยเจตนาที่ดี แต่ลูกไม่เข้าใจเจตนานั้น แถมมีปฏิกิริยาที่แย่ๆอีก ควรทำอย่างไร ตอบ พูดในกรณีทั่วไปก่อนนะครับ ปัญหาที่มักเกิดขึ้นในคุณแม่ทุกคน คือรู้สึกว่าลูกมาจากเรา ลูกก็ต้องเป็นของเรา เมื่ออยากให้ลูกเป็นอย่างไร จึงต้องเอาให้ได้ทันที พูดทีเดียวต้องเห็นความเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เป็นผลตามมาคือสุ้มเสียง สีหน้า แววตา ตลอดจนภาษาทางกายอื่นๆ จะชวนให้นึกถึงเผด็จการ แล้วไปกระตุ้นปฏิกิริยาต่อต้านขึ้นในลูก ซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง และเด็กจำนวนมากในยุคอินเทอร์เน็ตนี้ เหตุผลจะดีหรือไม่ดี เขาไม่ค่อยอยากฟังกันแล้ว เพราะสิ่งแวดล้อมเสี้ยมสอนให้ดื้อด้าน ทำตามใจตัวเอง และมองผู้ใหญ่ทุกคนเป็นพวกคร่ำครึ ไม่ทันโลก ไม่เข้าใจว่าอะไรต่ออะไรไปถึงไหนแล้ว เราต้องมองให้ได้ ว่าถึงเป็นแม่เป็นลูก และแม้เขาเอาเลือดเนื้อจากเราไป ยังไงก็เป็นจิตวิญญาณคนละดวง เป็นความรู้สึกนึกคิดของคนละคน เขาเป็นวิญญาณแปลกหน้าที่เข้ามาสนิท และอยู่ในความเลี้ยงดูของเรา แล้วสังเกตเห็นความจริงเกี่ยวกับเขาวันต่อวัน หากเรารับฟังคำพูดประกอบการสังเกตนานพอ ก็จะสามารถพูดออกมาจากมุมมองของเขา ด้วยมาตรฐานความดีแบบเรา กระทั่งเกิดจิตวิทยาในการสอนสั้นๆ เพื่อให้เขาจำทุกคำของเราได้ ไม่ใช่อบรมครั้งละนานๆ แล้วเขาอึดอัดจนจำอะไรไม่ได้เลย เชื่อเถอะว่าเราจะประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยวิธีตอบคำถามมากกว่าสร้างกฎเกณฑ์ เด็กจะสนใจทุกคำตอบที่เขาสงสัย แต่จะเพิกเฉยกับทุกคำสอนที่สร้างความสงสัยว่าทำไมเขาต้องทนฟัง